อาก็ส่วนมุดสื่อนังกันเด้มพี่รองเด้มทั้าสาวบานห้อยคานเา่าเบิทุกท่านเามือนเนาะ Wow. ข้ออาก็ยอยเชี่ยงเพงลงนั่นเองุ่กคนได้ห้องเพงลงโดนแล้ว ยังไมต่ตายเหียมรองเร็ยมันน่ารักอเอาบอมให้พิธีกรเด้อเด้ดอใช่เนาะอาขอบใจและเลยขอบใจเด้อร้องไหมอะไรกยมาเสียวเอเอาเนี่ยฉันพอทบไปเถอะฮะ พอใจและไๆเดินที่ดอกไม้อะทีมงานอลัดคนท่ฟอนงามครับเมื่อก,กี้เนี่ยิน่นเอาดอกไม้เอาด็อกไม้เซตที่มาให้ข้าพเจจาจะเป็นเซตที่อีกแล้วนะแต่แต่มือมันจัดในีจะได้เลขห้าโแล้วเาขาประยม <c oughs> เออตารำวายสมัยสม,มึก